อันนี้มาถึงวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วัน <coughs> อาทิตย์เดือนนี้ได้อะไรมาวันอาทิตย์ได้ไพ่โอ้
โอ
ดวง
แรงมาก
วันอาทิตย์เดือนนี้นะครับไพ่นี้มันเป็นไพ่และสัญลักษณ์ของสายมู
สายมู
สายมูเพราะนั่นคือวันอาทิตย์ในช่วงนี้คุณจะอยู่ในสายมูครับชาววันอาทิตย์บอกเลยว่าแน่นอนครับคุณจะสนใจดูดวงนะครับหรือไม่ก็สนใจการทำบุญ
อืม เออ ใช่ไหม
หรือไม่ก็ไปงานบุญงานกุศล
อ่า
นะครับหรือถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือสายวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างชาติต่างแดนได้เหมือนกันนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นในงานเนี่ยสายวันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์เนี่ยจะโดดเด่นกับงานที่เกี่ยวกับราชการมีสีในเครื่องแบบงาน
อ๋อ อืมอืม อืมตำรวจทหาร
ตำรวจทหารงานประกัน
อืม
งานเกี่ยวกับโหราศาสตร์
หรือการรักษาพยาบาลด้วยไหม
การรักษาพยาบาลโรงพยาบาลแพทย์หมอนี่ได้เหมือนกันหรืองานที่เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ
แพทย์เนาะ อืม ใช่ไหม
ชาวอาทิตย์จะเหมาะมากๆนะครับถ้าเป็นเอกชนก็งานโรงพยาบาลงานธนาคารจะโดดเด่นดีถ้าเป็นค้าขายก็เป็นค้าขายธุรกิจขายเกี่ยวกับวัตถุมงคลโลงศพ
อืม อืม วัตถุมงคล ความเชื่อ
ประกันอะไรประมาณนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับตรงนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องเงินทองแน่นอนครับช่วงนี้ชาวอาทิตย์ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ได้เงินมาแบบฟลุกๆเหมือนบุญบารมีที่คุณทำไว้เนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ อ๋อ ได้มากับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยไหม
สิ่งที่มองไม่เห็นบางทีคุณไปทำบุญกับโลงศพ
อืม เออ
บางทีคุณไปทำบุญกับคนตาย
ใช่ไหม
บางทีคุณไปทำบุญกับคนที่เจ็บป่วยไม่สบาย
อืม
คุณจะได้ผลบุญ
ผลบุญจากการช่วยเหลือ
มีโชคดีเรื่องเงิน
อา
มีโชคลาภเงินเข้ามา
คือพูดง่ายๆว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ว่างั้น
ครับผม
นะ เขาอาจจะเน้นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ใช่ครับ
บางคนไปมูหรือบางคนไปทำในสิ่งที่คนอื่นที่เขาไม่มองเห็นไม่เห็นคุณค่า
ครับ
แต่คนเกิดวันที่เขาอาจจะไปเห็นคุณค่า แล้วเขาก็จะโชคดีหลังจากที่เขาได้ปฏิบัติได้ทำแต่เน้นความดีนะคะ
ถูกต้อง
ให้เน้นการทำแล้วทำแล้วดี เชื่อในทางที่ดี ไม่งมงายจนเกินไปวันนั้นคุณจะได้โชคดีจากความเชื่อของคุณนั่นเองเนาะ
นะครับ ใช่หรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะมี sixth sense สัมผัสพิเศษ
เอาละสิ
สามารถมองเห็นอะไรที่มันแบบประเภทแบบว่า เหนือธรรมชาติ
อุ๊ย
อาจจะฝันเห็นอะไรแปลกๆหรือไม่ก็ไปเจอกับ
นิมิต โดยตัวเองเลย
สิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือชาวอาทิตย์
สิ่งที่ต้องเตือนบ้างนะอาจารย์โอม
ถ้าเตือนท่านต้องระวังเลยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับด้านการค้ำประกัน
อ๋อ
ในเรื่องเกี่ยวกับด้านเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
อืม
ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการค้ำประกันการกู้หนี้ยืมสินช่วงนี้ชาวที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นประเภทเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปพัวพันผูกพันกับคนอื่นมากโดยเฉพาะเรื่องการเงินประมาณนี้นะฮะตรงนี้
อืม ค่ะ อืม ไปอินกับความรู้สึกคนอื่นมากเกินไปตัวเองกลับกลายมาเป็นเครียดก็ได้นะอาจารย์โอม
อะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักชาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็จะไปทำบุญกับคนรักหรือไม่ก็มีเกณฑ์ไปสายมูด้วยกันบางทีสามีภรรยามาดูดวงด้วยกันก็มีนะฮะตรงนี้นะฮะมาอะไรล่ะเขาเรียกมาเสริมพลังดวงด้วยกันก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ มานะคะที่สำนักร้านบ้านคิ้วสวยรอยซับหรือสำนักอาจารย์โอมได้เลย
ชาวอาทิตย์ ใช่ครับนี่ชาวหรืออาจจะมีเกณฑ์วางแผนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ได้หรือไปทำบุญลงศพหรือไม่ก็ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยด้วยกันก็ได้
อืม แน่นอน ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นคนที่ยังโสดเนี่ยเสน่ห์จะแรงกับคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาล นะครับประกัน
คุณหมอ
คุณหมอตำรวจทหาร
อืม
นะครับหรือไม่ก็ชาวต่างชาตินี
เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์อยากเจอคนรักก็คงจะต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆอาจารย์โอ้
่ อาจจะไปให้หมอมาปวดฟันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปหาทันตะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะหรือไม่ก็ไป
เออนะ เจอเภสัชหน่อยซื้อร้านขายยาบ่อยๆเหรอ
หรือไม่ก็ ไปอุดหนุนคนขายประกันบ่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะตรงนี้หรืออีกด้านหนึ่งก็คือโดยดวงชะตาเนี่ยชาวอาทิตย์ช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์บุญบารมีรักษาเทวดาคุ้มครอง
อืม อืม
ประมาณนี้เลยที